สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าเขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิหลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้ก็กดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกได้แล้วค่อยกดเล่นต่อนะหรือถ้าท่านใดมีมากกว่าสองคนอย่างนี้ก็คนนี้กองนี้คนนี้กองนี้หรือไม่ก็คนที่สามที่สี่เนี่ยก็เลือกสามารถเลือกไพ่ได้อีกนะคะ เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตเก็บแล้วเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน ของเพื่อนๆกองที่หนึ่งเราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่า เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ไหนมาดูซิเขามีแผนการอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะ เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ก็คือตอนนี้เขาเขาอยากมาสารภาพบาปอยากมาเริ่มความรักกับคุณอยากมาขอความรักกับคุณ เขาอยากจะ อยากจะให้คุณเนี่ย ให้โอกาสเขาแล้วก็ตอนนี้เขามีความเครียดซีเรียสนะ จากเรื่องราวต่างๆนานาที่เขาเคยทำมันมีการหักหลังหรือว่ามันมีการหลอกให้รักหลอกให้หลงอะความรักความสัมพันธ์มันไม่โอเคอย่างเงี้ย ก็มีการทิ้งร้างกันไปตอนนี้เขามีแผนการว่าเขาจะเข้าหาชีวิตคุณ โดยที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีการทิ้งร้างกันทิ้งเทกันแล้วมันเกิดเรื่องราวรักปาฏิหาริย์ก็คือมีคนนู้นคนนี้เข้ามาพัวพันในความรักความสัมพันธ์ของเราเยอะแยะมากมายมันทำให้คุณเนี่ยเศร้าโศกเสียใจ แล้วก็โดนทิ้งโดนเทก็ได้แต่ตอนนี้เขาก็ เครียดซีเรียส เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ก็คือ เขาก็ ทำตัวแบบ ลอยๆนิ่งๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา เขาก็ อยากเข้าหาชีวิตคุณไงอยากจะมาปรับความเข้าใจอยากจะมาพูดคุย เออดูเหมือนว่าเขากำลังเตรียมการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวความหลังฝังใจที่มันมีการหลอกลวงกันน่ะ เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ก็ อยากจะบอกว่าที่เขาเคยเจ้าชู้เคยมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายมันทำให้คุณเครียดซีเรียส ไม่ไว้ใจเขา <laughs> ตอนนี้ เขาก็จะต้องทำแบบว่าให้มันดีขึ้น คือ จะต้องพูดจากับคุณแบบจริงจัง แล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า แผนการของเขาเนี่ยเขาซุ่มมานานแล้วไม่ซุ่มซ่ามนะเขาซุ่มทำมานานนั่นแหละว่าเขาจะคิดตัดสินใจจะไปยังไงกับความรักความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ ก็อยากจะบอกว่าเขาเนี่ย มีของสิ่งของอะไรเงี้ยที่ จัดเตรียมไว้ให้คุณแล้วอะ่ะเออมันมีการเตรียมให้คุณแล้ว แต่ว่า มันยังอยู่ในช่วงในโหมดที่เขา เขาไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยโปรไฟล์ดี มีฐานะดีก็ได้ แล้วก็ตัวเลือกเยอะ แล้วเขาก็ เหมือนกับแบบว่าเอออยากเข้าไปแล้วก็ไม่อยากเข้าไป ถ้าเกิดเข้าไปในความรักความสัมพันธ์ตอนนั้นน่ะ มันก็ไม่เป็นอิสระเขาก็ไปจีบไปอ่อยคนอื่นไม่ได้ แล้วก็มัวแต่ทำงาน ทำงานด้วย แล้วก็มีคนอื่นไปด้วยอะไรอย่างงี้ไง ไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ เดี๋ยวตัดสินใจว่าเอออยากจะเข้ามาดีกับคุณ เดี๋ยวก็ตัดสินใจถอยดีกว่าอะไรเงี้ย คือ ตัดสินใจแล้วอะมาสองก้าวอ๋อถอยดีกว่า หรือไม่ก็เหยียบรถมาแล้วกลับดีกว่าหมุนรถกลับอะไรอย่างงี้ ก็ไปมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน แล้วก็ได้แต่แอบส่องแอบมองคุณ แต่ตอนเนี้ย มันถึงช่วงเวลาที่เขาอะจะต้องมาคิดทบทวน แล้วเขาก็ ไปปรึกษาคนที่อยู่ไกลๆอ่ะอยู่ไกลๆเขาอะปรึกษาว่าจะต้องทำยังไง คือขอความรู้หน่อยว่าเขาจะทำยังไงที่จะ ได้เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ แก้ปัญหาให้กับคนอื่น โอ้ยแก้ปัญหาได้อย่างดิบดีเลย ปัญหาของตัวเองนี่แก้ไม่ได้แก้ไม่ตก เหมือนเส้นผมบังภูเขา แต่ตอนนี้เขาก็จะต้องปรึกษาคนที่อยู่ไกลๆเขา <laughs> แล้วเขาก็จะเอาพวก เอ่อที่เขาเห็นส่องได้สืบได้อย่างเงี้ยเป็นข้อมูลว่าเอ้ยจะทำยังไงดีเออกับคุณน่ะ คุณถึงจะให้โอกาสแล้วคุณก็จะได้ กลับมาเป็นของเขาจับต้องได้อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขดูเหมือนว่าคนคนนี้เขา เขาเตรียมมอบของที่มัน มันมีคุณค่าให้กับคุณน่ะเขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ ก็ ตอนนี้เขาก็ ก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่นให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแต่เรื่องของตัวเองนี่เอาไม่รอดหรือไม่ก็ไม่อยากจะบอกใครแต่ว่าตอนนี้เขา ต้องคิดทบทวนและ ถ้าเกิดเขามัวแต่นิ่งเฉย แล้วก็ทำเป็นพ่อพวงมาลัยแม่พวงมาลัยก็คือลอยไปลอยมาก็จะไม่เกิดความสุขแล้วก็จะไม่ได้เข้าบ้านคุณ ก็ตอนนี้เขามีแผนการอะไรก็เขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาแล้วเพราะว่า ขืนเขามัวชักช้าแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยเขาจะเครียดซีเรียส ปวดหัวเวียนเกล้า แผนการอะไรที่เขาซ่อนอยู่ในตอนนี้ก็คือ เขาก็จะมีการมาปรับความเข้าใจกับคุณแหละ <laughs> คือคนคนนี้เขาก่อนหน้านี้อาจจะมีภาระหนักเหนื่อยหรือแบกรับภาระอะไรไว้เยอะแยะ หรือว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง แต่ว่าต่อหน้าทำอีกอย่าง ลับหลังทำอีกอย่างนึง อาจจะมีการพูดไม่ดี พูดไม่เพราะ ปากไม่ดีใส่คุณก็ได้ แล้วมันทำให้เขาเนี่ยเครียดซีเรียส มันทำให้คุณกับเขาต้องห่างไกลกัน และตอนนี้เขาก็หันหน้ามาแล้ว เพราะว่าเขาเขาไม่อยากจะทนทุกข์ทรมาน แผนการอะไรที่เขาซ่อนอยู่ก็คือคนคนนี้นะ เขามีความรู้สึกว่าขืนเขาชักช้าล่ำไรแล้วไม่ทำอะไรเลย เขาก็จะชั่วฉลูขันเถาะมาลงมาสิงอะไรอย่างนี้ไป คือต้องเสียคุณไป เขาก็จะยอมแลก เขาก็จะยอมแบบว่าบากหน้ามาหาคุณ แล้วก็มาของ้อขอคืนดี รู้สึกว่าคุณจะไม่สนใจเขา เขาก็จะมีความพยายาม เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ ก็คือความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันจบด้วยความรวดเร็วก็ได้ แต่เขาก็จะต้องเงียบสงบปากสงบคำ คือคุณอยากพูดอะไรพูดไปเลย ขอแค่เขาได้เข้ามาในชีวิตของคุณ คือคุณให้โอกาสเขาก็พอ เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าอยู่กับคุณแล้วชีวิตเขาจะสุขสบาย มีความสุขสำราญ แล้วก็คุณเป็นคู่ชีวิตที่ดีอะ แล้วตอนนี้คุณดวงก็โอเคอะ อืมมีสิ่งต่างๆที่ดีๆรายล้อม ดูเหมือนบางท่านบางรายเนี่ยจะได้อะไรมาด้วยความง่ายดายสะดวกสบาย หรือบางท่านเนี่ยอยู่บนพื้นฐานแห่งแบบว่า อืม ไม่ได้เกิดมากับครอบครัวที่ยากลำบาก ไม่ใช่ทุกท่านนะคะ เป็นบางท่าน ดูเหมือนว่าบางท่านก็ไม่ต้องทำงานอะไรเงี้ย ก็มีเงินมีทองใช้ คือไม่ต้องทำงานหนักเหนื่อยยากลำบาก แผนการอะไรที่เขาซ่อนอยู่ก็คือ เขาจะมีการมีการเก็บคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ประมาณว่าสกัดดาวรุ่ง แผนการอะไรที่เขาซ่อนอยู่ก็คือ เขา เขามีรูปภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แผนการอะไรที่เขาซ่อนอยู่ก็คือ เขาก็จะมาบอกรักคุณนี่แหละ แต่ว่าเขาเนี่ยมีการปรึกษากับพวกพ้องของเขา อืมไม่ได้แบบว่าแอบแอบปรึกษานะ แต่ว่าปรึกษาทั่วไปก็ได้ กับคนที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณน่ะ เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ก็คือ การที่คุณกับเขาเดินจากกันไปกับความรักความสัมพันธ์ หรือว่ามีการทิ้งเทกัน หรือว่ามีการแบบเครียดซีเรียส หุยน่าเบื่อ หรือไม่ก็เรานี่ไม่เข้าตากรรมการ หรือไม่เข้าตาเขาทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจแต่ตอนนี้เขามีแผนว่าเขาจะให้คุณเนี่ยเป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งในใจเขา แล้วก็จะกลับมาง้อมาขอคืนดี คือมันถึงเวลาที่เขาจะต้องมาหาคุณน่ะ เออ กลับมาตายรังก็ได้ มาคืนรัง เขาจะมา มาขอความรักกับคุณน่ะ ด้วยความอ่อนโยน แล้วก็คุณอยากจะว่าอะไรก็ว่าไปเลย ขอแค่ได้เข้ามาในชีวิตของคุณก็พอ อืม ทีนี้เราจะมาฟัง Romance Angel ว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปดู Romance Angel กัน Romance Angel บอกว่า ถ้าเกิดตอนนี้คุณมีความรักแบบ puppy love หรือว่าความรักแบบเด็กๆ หรือว่าเกิดความรักขึ้นมาแบบ ดีต่อใจอ่ะก็ให้เดินหน้าอีกนิดนึงแล้วก็จะได้มีความสุขนะคะ และตอนนี้อย่าไปเครียดไปซีเรียสมัน ทำตามที่ใจคุณเรียกร้อง ไป relax ไปพักผ่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดกรณีที่คุณรอคนรักเก่า เดี๋ยวคนรักเก่าจะ return กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ และถ้าเกิดคุณไม่ต้องการคนรักเก่า อยากได้ความรักใหม่ๆ ก็ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าช่วงนี้ คุณมีเสน่ห์ที่แรงมาก ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป เพื่อนๆคะ การทำนายนี้มันไม่ได้ตรงกับทุกท่าน แต่ถ้าเกิดท่านใดรู้สึกว่าอุ๊ยเครียดซีเรียสไม่ชอบใจเลยเอาอะไรมาพูดเนี่ยทิ้งไปเพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ หรือถ้าเกิดท่านใดถ้าบอกว่าอุ๊ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์ potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยได้เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งแน่นอนแล้วก็ ดวงคุณน่ะมันเปลี่ยนเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี อะไรที่เราทำดีเนี่ยมัน มันไม่สูญเปล่านะคะมันก็จะมาสนองเรา แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ทำบุญไหว้พระสวดมนต์อะไรอย่างนี้ก็ช่วงนี้ให้เร่งทำนะเดี๋ยว กรรมดีจะสนองเราเนาะ แล้วก็ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ย ไว้อะไรให้กับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายหรือว่าสิ่งที่มันมาทำร้ายจิตใจเราเลยค่ะหรือไม่คนที่คิดร้ายหมายทำลายเนี่ย ตัดมันออกไปจากชีวิตเราแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สดใสเนาะ อนาคตที่ดีที่สดใสอ่ะรอเราอยู่เราอย่าไป ห่วงนรกเลยเราไปสวรรค์นะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าความคิดของคุณเนี่ยมันมันน่ามหัศจรรย์มากเลยนะสามารถต่อยอดให้เป็นจริงได้ oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยวางจริงๆแหละอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยปล่อยวางนะปล่อยปล่อยมันไปเลย แล้วก็ตอนนี้เชิญคุณมีความสุขกับชีวิตได้แล้ว คือ ตอนนี้คุณจะต้องมีความสุขต้อง relax ต้องพักผ่อนต้องอะไรที่แบบว่าที่ดีๆเนี่ยคุณสามารถที่จะไขว่คว้าคืออนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้แล้วอย่าไปเครียดไปซีเรียสมันนะอะไรที่ไม่ดีปล่อยตัดทิ้งไปเลยค่ะเพื่อนๆทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยพูดจาตรงไปตรงมาจริงใจแล้วก็เปิดเผยและเดี๋ยวสิ่งที่ดีๆจะตอบสนองคุณก็คือ เดี๋ยวคุณจะได้มีการพักผ่อน relax แล้วจะมีเรื่อง enjoy กับชีวิตของคุณ มีเรื่องน่าปิติ น่ายินดี น่าปลาบปลื้มใจเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไร ธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ จะมีราศีพิจิก ราศีเมษ ราศีกัน แล้วก็มีนพิจิกกรกฎ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งไว้แค่นี้ แล้วเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่สองกัน ขออนุญาตเก็บค่ะ ของเพื่อนๆกองที่สอง เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่า เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ในตอนนี้ อืม มาดูกัน เขามีแผนการอะไรเนี่ย อ๋อ จากที่เขาเคยปากดีกับคุณเนี่ย มันก็ได้รับทุกขเวทนา เขาก็ต้องทุกข์เศร้าเสียใจ แล้วก็ ไปไหนจากคุณไม่ได้ ตัดใจจากคุณไม่ได้ มีแต่ปัญหา เขาก็กำลังเคลียร์ปัญหาอยู่ แผนการอะไรที่เขาซ่อนอยู่ดูเหมือนว่าเขาจะมีสองกรณีคือหนึ่งไม่เข้ามาขอความรัก ขอความเห็นใจ ก็มาขอเงินคุณนี่แหละ อืม แผนการอะไรที่เขาซ่อนอยู่ เขาก็จะมาหาคุณไง จะเดินทางมาหาคุณจะมีการ action ถึงแม้ว่าจะนาน บางท่านบางรายเนี่ย ต้องรออีกประมาณ ไม่เกิน ห้าหก เดือนน่ะ อืม เพราะตอนนี้เขาก็อยากจะทำตามใจที่เขาเรียกร้อง แต่ว่ามันมีปัญหากับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออก อาจจะมีพวกเกี่ยวกับกฎหมงกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย พวกทหารตำรวจ หรือไม่ก็พวกที่ต้องถือกฎหมายบังคับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย อืม เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ ก็เขา เขาอยากปลดแอกกับชีวิตของเขา เขาอยากมีความสุข แล้วก็อยากจะให้ความทุกข์ความหลังฝังใจที่มันไม่ดีเนี่ย ต้องมาลายหายไปอ่ะ เขาอยากให้เป็นแค่ เป็นแค่ความฝัน หรือไม่ก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริง เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ คนคนนี้ด้วยการที่เขาอาจจะเป็นคนที่ออกแนวเจ้าชู้ มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็ทิ้งร้างคุณไป มีทิฐิ มีอีโก้ หัวดื้อหัวรั้น แล้วก็เรื่องราวในอดีตมันทำให้เราเนี่ยเสียใจ มันเป็นความหลังฝังใจ เขาก็จะแก้ปัญหามันด้วยการที่แบบว่า ไม่ทำอะไร ไม่แก้ปัญหาอะไร ก็คือจะเข้าหาชีวิตคุณดื้อๆเลย เหมือนกับแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย เขาพร้อมที่จะเข้าหาชีวิตคุณ ประมาณว่าไม่สนหน้าอินหน้าพรหมหน้าไหนทั้งนั้น แต่คือจะมาก็จะมาแบบดื้อๆเลย ไม่ ไม่ทำเหมือนแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจะมีวิธีการ ปรับเปลี่ยน คือ เมื่อก่อนหน้านี้คุณอาจจะเห็นวิธีการของเขาแบบเดิมๆซ้ำๆ แต่ตอนนี้เขาจะไม่ทำอะไรที่มันซ้ำๆ เขาจะมีวิธีการใหม่ๆ ที่แปลกแหวกแนวออกไป เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ เขาอุบไว้ก่อน ที่เราบอกเนี่ยก็คือมาเปิดเผย <laughs> มาเปิดเผยแผนการเขา เขาก็อุบเงียบไว้ แต่จริงๆแล้วเขาจะเข้าหาชีวิตคุณ แล้วพร้อมที่จะเผชิญปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคพิชิตใจคุณให้ได้ คนคนนี้เป็นคนที่ ปากจัดหรือเปล่า ปากจัดปากแบบ อื้อหือ ปากหรือกรรไกรหรือไม่ก็ อื้อหือ คมกริบเลย เชื่อเฉือนจิตใจได้ เขาจะไม่เข้ามาตรงๆอ่ะ ไม่ใช่ เขามีแผนการที่ แยบยลอ่ะซ่อนอยู่ แล้วก็ เขา อยากมีอนาคตที่ดีที่สดใส อืม อยากมีเงินทองแล้วก็อยู่กับคุณ อย่างมีความสุขก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำตัวไม่ดีเนาะ ทำตัวไม่ซื่อสัตย์อ่ะ แต่ตอนนี้เขา เขาอยากได้โอกาสจากคุณ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะด้านไหน เขาก็อยากให้คุณให้โอกาสเขา แต่ต้องระวังด้วยนะคะ เขามีแผนการไม่ค่อยดีแอบซ่อนอยู่อ่ะ ถ้าเกิดเขาเข้ามาในชีวิตของคุณได้อะ ดูเหมือนว่ามันจะทำให้คุณทุกข์ทรมานเสียใจอีกนะ คุณก็เลือกดูดีๆนะคะ อาจจะเกิดรักสามเศร้า third party หรือว่าคือพิชิตใจคุณได้ เขาก็ จะออกลายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อืม ก็ ก็ระวังดูดูเขาไว้ด้วย เพราะว่าคนคนนี้เขาก็ คือเขาเคยเป็นยังไง เขาก็เป็นอย่างนั้นน่ะ เขาก็ เขาก็มีการ จ้างวานก็ได้ อาจจะจ้างวานใครพวกพ้องหรือว่าคนใกล้ชิดเขาเนี่ย มาสืบคุณว่าคุณทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างเงี้ย อืม เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ ดูเหมือนว่า มีสองกรณีคือหนึ่ง เขา เขาจะเงียบเงียบนิ่งๆ อืม ไม่พูดไม่จา ทำตัวแบบนิ่งๆเฉยๆ อีกกรณีหนึ่งก็คือ เขาก็ อยากให้คุณเนี่ยเงียบนิ่งเฉย ไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่า ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรอย่างงี้ก็ได้ เขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะให้เด็ก อาจจะเป็นลูกเล็กเขาหรือไม่ก็ลูกเขาลูกคุณอะไรอย่างเงี้ย ช่วยนะ ช่วยให้คุณกับเขาได้พูดจากันน่ะ อืม ได้กลับมาเป็นครอบครัว คือเหมือนกับแบบว่า เขาเนี่ยไม่ได้เล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้มนต์ก็เอาด้วยคาถา ทำยังไงก็ได้ มีทั้ง ทั้งด้านขาวแล้วก็ด้านดำอ่ะ ที่จะทำให้คุณเนี่ย กับเขาได้ กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง อืม ทีนี้เราจะมาฟังว่าโรเมนเจอร์อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะโรเมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่า เดี๋ยวจะได้มีการมาของ้อขอคืนดี คุณก็จะได้ของฝันของฝากของถูกใจ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการแล้วคนรักเก่าเนี่ย คุณก็อ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามสเปคที่คุณตั้งหวังไว้นะ หรือไม่คุณน่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนี้คุณเสน่ห์แรงมาก ขอบอกว่าเสน่ห์แรงมากบางท่านบางรายนี่ คุยกันตกลงกันได้ดีก็จะมีการไปเที่ยวไปฮันนีมูนไปพักผ่อน เกี่ยวกับทางน้ำทางทะเลหรือไม่ก็แหล่งน้ำธรรมชาติ แล้วก็อยากจะบอกว่าคุณน่ะมีเพื่อนที่ดีนะ มีเพื่อนที่ดีรายล้อมคุณเป็นมิตรที่ดี อีกกรณีหนึ่งก็คือ เขาจะให้เพื่อนคุณหรือไม่ก็เพื่อนเขาเนี่ยช่วยให้เป็นแบบเป็นแม่สื่อแม่ชักให้นี่นะ ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะ ว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไป มันก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ เพื่อนๆคะถ้าฟังเราเครียดซีเรียส ไม่ชอบใจส่วนใดทิ้งไปนะ เพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ ส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ๊ยตรงเนี้ยดีอยากให้เกิดขึ้นจริง ก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์ potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเรา ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลย ขอร้องได้ไหมคะ กดให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะ หรือบางท่านบางรายเนี่ย อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเค มันมีเรื่องเกี่ยวกับพวก ไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรอย่างนี้ ก็ วิธีแก้ก็คือ สวดถอนหรือไม่ก็ อาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์ ไปบวชก็ได้ค่ะ แล้วก็เร่งทำบุญนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือคุณเนี่ยจะต้องเอาชนะใจตัวเองไม่ให้ถลำลึกลงไปเกี่ยวกับพวกเรื่องแบบ อย่างว่าพวกกิเลสตัณหามอมเมาเปลี่ยนคู่นอนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ พวกอะไรที่มันแบบสีเทาๆอ่ะ ถ้าเกิดการเปลี่ยนคู่นอนหรือว่าการผิดศีลข้อสามเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ย เออเข้าทางคนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อคุณได้นะ คนพวกนี้จะครอบงำจิตใจคุณได้ ก็อยากจะให้คุณเนี่ย ใจแข็งเข้าไว้ แล้วก็ฝึกปฏิบัติธรรมทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะคะ แต่ถ้าบางท่านบางรายบอกว่างมงายไม่มีหรอกก็ต้องขออภัยด้วยไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ไม่ดีไปได้แล้วไม่ต้องไปคิดพะวงเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันไม่ดีหรือว่าเอ้ยจะให้โอกาสกับคนที่ไม่ดีให้แล้วให้อีกเขาก็จะทำร้ายเราซ้ำๆนะฉะนั้นตัดเขาออกไปจากชีวิตเถอะค่ะแล้วเริ่มต้นใหม่นะ คืออนาคตที่ดีที่สดใสเนี่ยรอคุณอยู่ คุณอย่าไปห่วงอะไรที่มันไม่ดีเลย แล้วก็ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆไง เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีที่สดใสโอกาสที่ดีๆมาถึงคุณแล้ว อนาคตที่ดีที่สดใสมันมาเยือนคุณแล้ว แล้วคุณจะมาห่วงเกี่ยวกับเรื่องที่มันไม่ดีทำไมคะ ไปเถอะค่ะ ไปหาเรื่องที่มันไปเถอะค่ะ ก้าวข้ามผ่านเรื่องทุกข์เรื่องที่มันไม่ดีไปเนาะ ไปเริ่มต้นใหม่ด้วยชีวิตที่ดีที่สดใส ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าถ้าช่วงนี้คุณเครียดซีเรียสให้ปรึกษากับคนที่คุณไว้วางใจ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คุณเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือ คนที่มีจิตใจดีอบอ้อมอารี แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือขอให้คุณเนี่ยหมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์หรือไม่ก็ เข้าวัดปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรม นั่งสมาธิ เดินจงกรมวิปัสสนากรรมฐานอะไรแบบนี้ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นนะ จะได้หลุดพ้นอะไรที่มันไม่ดีที่เราตามองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่า ความฝันของคุณเนี่ยที่มันเป็นฝันดีเนี่ยขอเชื่อนะว่ามันสามารถเกิดขึ้นจริงได้ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดคุณห่วงหน้าพะวงหลังว่าเออจะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ กลัวเด็กๆ หรือไม่ก็กลัวลูกหลานของคุณเนี่ยได้รับอันตรายหรือว่ามีผลกระทบกระเทือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อยากจะบอกอยากจะสื่อสารว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาคอยปกป้องคุ้มครองให้อยู่แล้ว คุณจะทำอะไรก็รีบเร่งดำเนินการได้เลย ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่า ขอให้คุณเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้อย่าชักช้าหรือไม่ก็ปล่อยให้มัน เป็นไปตามกาลเวลา เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณเนี่ยรีบลุกขึ้นมาทำความฝันหรือว่าทำนู่นทำนี่ให้มันแบบประสบความสำเร็จได้แล้ว และคุณน่ะก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความฉลาดรอบรู้ สามารถที่จะคิดอ่านแบบว่า อ่านออกอ่านขาดแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอืมเอายังไงดีนะ สับสนว้าวุ่น แล้วก็มีอะไรที่มากระทบกระเทือนจิตใจเราขอให้คุณเนี่ยทำสมาธิแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณได้รับคำตอบ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีพฤศจิก ราศีมีน ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์ขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะ เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกันส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย เอาอะไรมาพูดเนี่ยทิ้งไป เพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะ อาจจะเกิดกับท่านใดหรือไม่เกิดกับท่านใดเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิด ที่เรื่องดีๆเนี่ยขอให้เกิดกับทุกท่านนะสำหรับวันนี้ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ